โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกิจกรรมใหม่ใน อะไรนะ Free Fire นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรมานานไม่ได้อัดคลิปนะช่วงนี้ ตอนนี้กิจกรรมใหม่นะ Top Up เติมปั๊บ รับทันทีนะเป็นคอลเลคชันของแม็กลาเรนนะแม็กลาเรนนะ รู้สึกว่า GM ได้รีวิวไปแล้วก็จะมีกล่องศพกับ ice wall นะ ice wall ใหม่นะเติม199กับเติม299ก็ถ้าสมมติเราเติม310เพชรหรือ300เพชรขึ้นไปก็จะได้สองอันเลยนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยแล้วกัน นี่ครับ ดู เป็นยังไงบ้างดูก่อนนี่ กล่องศพนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเหมือน รถยางรถยนต์นะล้อรถอย่างเงี้ย แต่ตัวเขาเนี่ยหมายถึงอะไรก็ไม่แน่ใจนะ อ๋อเป็นเครื่องเสียงเสียงเครื่องยนต์อ๋อเป็นน่าจะเป็นเครื่องยนต์นะฮะ นี่ดูจาก Supercharged Engine นะเสียงเครื่องยนต์ที่ ดังสนั่นราวกับเสียงสัตว์ประหลาดเลยล่ะ ดู ice wall กันดีกว่า ดูสภาพ ice wall นะก็จะประมาณนี้ หมุนหน่อยหมุนหน่อยอันนี้เป็นรอบๆข้างนอกนะ นี่เป็น ice wall ที่เปลี่ยนรูปร่างนะฮะ ก็จะไม่ใช่ ice wall ปกตินะฮะ นี่ข้างในก็จะเหมือนเป็นล้อรถเหมือนกัน นี่เห็นไหม เดี๋ยวไปดู ice wall โดยทรงทั่วไปว่าจะเป็นยังไง ที่พี่มีอยู่ก็จะเป็นทรงแบบมีอะไรบ้างมีอะไรมาใหม่ นี่เป็นคันใหม่นะฮะ ไว้ก่อนไว้ก่อน ไอ้ตัวไอ้อยู่ตรงนี้เปล่าไม่ใช่นะ คอลเลคชัน ไม่ใช่สกายวิง ไอ้ผิดปะเนี่ย ไม่ใช่ดิต้องเป็นอาวุธเมื่อกี้ <coughs> นี่นะครับ นี่เป็นเขาเรียกอะไรรูปทรงปกติอันนี้ก็ทรงปกติ เห็นไหมหน้าตาเหมือนกันเลย คือทรงอะเหมือนกันเลยแต่จะเปลี่ยนที่ สกรีนหรือว่าลวดลายนะ เห็นไหม เห็นไหมเหมือนกันเลย นี่ original อันนี้เป็น original อันนี้เป็นใช่ไหมทรงจุดทรงเดียวกันเลยต่างกันที่ลวดลายไหมสังเกตดู โอเคนะเดี๋ยวกลับไปดูตรงเมื่อกี้อ่ะ เท่าที่เพจอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่ทรงเปลี่ยนไปนะรูปร่างหน้าตา รูปร่าง เปลี่ยนไปมีส่วนโค้งส่วนเว้ามีส่วนลึกส่วนอะไรต่างๆนานาโอเคก็ถือว่าเป็นคอลเลคชันของ แมคลาเรนนะฮะ โอเคเดี๋ยวพี่ลองกดเติมผ่าน ในนี้นะนี่คือเล่นในคอมนะไม่รู้จะได้หรือเปล่า จะบวกคอมเนี่ย โอเคก็เลือกไปแล้วโอเค แล้วนะครับก็กดนี่เลย ก็เชื่อมไปนะพี่เชื่อมไว้ไม่รู้จะได้ป่ะนะ แต่ปกติมันจะได้นะโอเคเรียบร้อยสำเร็จนะฮะ สำเร็จแล้วมาดูกันเลยว่าได้อะไรบ้าง นี่ไหมกดรับเลย นี่เอาแล้วครับได้มาหนึ่งสวมใส่แล้วไหมสวมใส่เลยเดี๋ยวเขาไปรีวิว สวมใส่อีกหนึ่งโอเค นี่คืออะไร ไปดูแป๊บหนึ่งได้ไหมไม่รู้ แล้วเวลาอีก7 วันมีอะไรให้เลือกอะ skin ปืนทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ยไม่มีอะไรพิเศษเลย จะ skin ปืนแล้วมีอะไรไหมโอเคไป ดูจากเมื่อวานพี่นี่ไหม พอเมื่อวานก่อนหรือว่าก่อนสิ้นเดือนพี่ สะสมอันนี้ครบ 1,500 วันนี้ก็ได้รับเพชรเพิ่มอีกเป็น200นะครับตรงนี้ ถ้าบัตร diamond 2อันนะลูกแก้วอันนึงโอเคก็ต้องกดรับนะฮะ เติมครบ 1,500 เพชรก็จะได้นะฮะ โอเค เพชรก็จะเพิ่มเป็น 1,197 เพชรนะฮะน้องๆ โอเค ก็เสร็จสิ้นภารกิจในการเติม หมายถึงว่าเติมสะสมนะเดี๋ยวว่ากันใหม่ในครั้งหน้า โอเคไปดูคอลเลคชันกัน กล้องสอบก็อยู่ตรงนี้ไงกดใช้เรียบร้อยนะฮะนี่ ไปดู Ice Wall Ice Wall Ice Wall อยู่ไหนวะ Ice Wall อันนี้นี่นะนี่ เอ้ยอ๋อถือว่าจะเป็นเอ้ยเป็นอะไรเป็นล้อเหมือนล้อที่เราถือได้อะขนาดประมาณฝ่ามือนะฮะ ให้ดูแบบนี้รีวิวแบบนี้เลย นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะมีนี่ส่วนลึกส่วนนี้เข้าไปนะ อันนี้เป็นโลโก้แมลาเรนนะ ถามว่าเอามาเหมือนรถแมลาเรนก็ไม่รู้ว่าเอาแนวคิดในการออกแบบยังไงนะโอเคแค่นี้พอ กดใช้ไปแล้วนะกดใช้ไปแล้วสวมใส่ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดู กันเลยแล้วกันว่าตรงไหนดี เป็นโซนแล้วนะฟรีสไตล์ใช่ไหม ที่จะมีให้เราเลือกเล่นเลย โอ้โหโซนฟรีสไตล์ยังช้าเลยนะนี่ ไปลองไอซ์วอลนะเป็นมีภารกิจไอวอลนะฮะ ช้านิดนึงนะ เดี๋ยวนี้คอมพี่ช้ามากเลยครับหลายๆคนชอบมาถามว่าทำไมพี่ไม่ stream อะไรอย่างนี้ มันช้าเกินไปนะ ชูบิดแบดนี่ โอเคโอเคโอเคตรงไหนวะห้อง S วห้อง S วนี่ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดแล้วจะพี่ก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ก็เลยเข้าไปอยู่ในสี่เหลี่ยมนะเพื่อเล่น เดี๋ยวตั้นรวยๆนะ คะแนนรวม ลองอีกครั้งป่ะงงๆเหมือนกันนะ คะแนนรวมดีขึ้นหรือลดลงวะประมาณนี้นะครับก็ให้บอกก็จะประมาณนี้นะ อาจจะดูไม่ทันเร็วเกินไปหรือเปล่า โอเคงั้นก็ฝากไว้แค่นี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับถ้าพี่มีเวลาว่างนะ